ป๊าบ โอ้ย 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 ขาด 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 แหขาด โอ้ย มาเบิ่งผลงานครับผม อาจจะบ่ได้ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาหาตึกแหคือเก่าครับผม <laughs> ตามสไตล์ พามาเอาซุ่ม เอาเหยาะครับผม มาฮื้อซุ่มฮื้อเหยาะ นี่ครับ ฮื้อเลยครับ เบิ่งไม้ครับ ไม้ที่เอาลงเฮ็ดซุ่มเฮ็ดเหยาะครับผม บักใหญ่บักหลายครับผม มันเป็นป่าจอกป่าอันนี้ ฮื้อจอกออกครับผม ปลานี่ยังทันได้เอาเลยครับ ยังทันได้หว่านแหเลย ฮื้อแล้วก็นะครับ แนมลงไปปลาบ่อนหลายอยู่ครับ แต่ว่ายังทันได้หว่านแหจักบาทอยู่ เพราะว่าฮื้อของก็แล้วเที่ยงแล้วครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว นี่ครับ มาเบิ่งปลาที่ขึ้นมาตอนที่ฮื้อจอกฮื้อแหนขึ้นมา ฮื้อไม้ขึ้นมาครับผม ได้หลายเติบแล้วครับผม
เคิ่งลังโฟม
เคิ่งลังโฟมแล้วครับ เดี๋ยวสิดังไฟปิ้งปลาตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงแล้ว เฮาจั่งสิไปลงลุยครับ ภาวนาขอให้ด่างอย่ามีป่อง อย่ามีป่องขาด <laughs> เพราะว่าตอนมาฟ้าวหลายบ่ได้เช็คครับผม คันแม่นด่างมีป่องขาดมันก็สิออกไปแน่ คันด่างบ่ขาดเฮาก็ได้ลุ้นครับผม มีของใหญ่ เดี๋ยวไปหาปิ้งปลากินข้าวเที่ยงกันก่อนครับผม มื้อนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดนำปู่ครับผม เดี๋ยวขอเฮ็ดนำปู่แหน่จักหน่อย เพื่อปู่เพิ่นให้หมานครับ ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากิน ขอให้มันหมานเด้อ ที่ปลาไปอยากกินปกปักรักษา อย่าได้ตื่นได้ท่วง ขอให้มันหมาน มันหมานครับ <laughs> ขอรับเศษปู่แหน่จักหน่อยครับผม เพื่อปู่เพิ่นให้หมาน จวดขนาดครับผม แช่เย็นมานำ เมนูเฮามื้อนี้ครับผม ตำบักหุ่งครับผม ส้มตำ แล้วก็จี่ปลาครับผม จี่ปลาขาว ช่วงที่ฮื้อออกมานี่แหละ ได้ปลาขาวซุมนี้ครับผม ขึ้นมาปิ้งกิน เอา พอได้กินเที่ยงครับ มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับ ปิ้งปลา กินข้าวเที่ยงครับผม เดี๋ยวเฮ็ดนำปู่แหน่จักหน่อย ปิ้งปลาขาวครับผม ปิ้งปลาขาว ตำบักหุ่ง อ่ะ เดี๋ยวเฮ็ดนำปู่แหน่จักหน่อย เด้อปู่เอ้ย กินข้าวนำลูกนำหลาน กินแล้วก็ขอให้มันหมาน มื้อหน้า บ่แม่นมื้อหน้าแหม กินข้าวแล้วสิลงไปลุยไปหากันครับผม เพราะว่าเฮาก็ฮื้อขึ้นมา ถ้าได้อันนี้แท้ ก็ได้หาปลาอยู่ แล้วก็ปลาที่ได้นี้ได้จากการฮื้อผักจอกขึ้นครับผม ผักจอกหลาย ก่อนกินข้าวครับผม น้ำรองคอจักหน่อย
คือปลาทางในเนาะ
จวดขนาดเลย เอาบ่นะ
พักก่อน
พักก่อน
โอ้ดู
มาครับมา กินนำกันครับผม เป็นไงรสชาติตำบักหุ่ง
ทำแล้ว
มันเป็นน้ำหิวปะ
สดชื่น
เผ็ดขนาดปะ กิน เอาความรู้สึกว่าจะกินเผ็ดๆ นะ ขอจัดหนักๆ นะ
ก็มันแรง แรง ก็ไปเสื้อ เดี๋ยวโทษเราข้างเล่น
มาเด้อครับเด้อ ให้ท่านได้กินข้าวเที่ยงครับผม มากินข้าวต้มข้าวปลานำกันครับ กินข้าวแล้วเดี๋ยวเฮาไปลุยหาปลากันครับ
ดูสีปลาขาวขลาน
คะแนนมีจุดอยู่หางบ่
นี่ก็การกว้าง โอ้ ผมดองที่ในบ้านเฮาเสีย
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ให้มันแทนแจ่วระเบิดนี่
คือ
บ่ได้เอาแจ่วมา ครับพี่น้องผม กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาลุยกันครับผม เซียนกอบกับเซียนเตอร์เม่หว่านแหลงไปแล้วครับ ผมนี่ยังทันได้หว่านจักบาทอยู่ ผมถ่าขาของใหญ่ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งของใหญ่บ่อน โอ้ ตัวนั้นหัวดำปี๋เลย ปลาดุกบ่วะ ถ้าบักน้ำหางหมุนอยู่นะ ไปรีอยู่ไสวะ ได้ปลากินเที่ยงแล้ว เฮาสิมาหาปลากินแลงครับผม บัดนี้นี่ ปลาตองหลายขนาดเลย บ่อนบุยบุย เอาแหใหญ่มานี่เซ็ตเบิดเลยปลาตองเฮาซุมนี้ ปลาตองซุมนี้ค่าเบิดเลย ปลาแหใหญ่เฮา ตัวนี้ก็เอาหน้านี่ น้ำหางสองสันนี่ ป๊าบ โอ้ย บ่ถึงว่ะ ห่าเอ้ย ปลามันไปทางพุ้น ปลามันเข้าหาดัง น้ำหางคือยังหมุนอยู่ใน หม่องมีฟองน้อยๆ น้ำหางมันยังหมุนอยู่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งแหแรกครับผม สิมีโตปะ โอ้ คือดีดขึ้นเทิงวะ ปลายังว่าคือดีดขึ้นเทิงของโต โอ้ย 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 ขาด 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 แหขาด โอ้ จักสงสัยปลาโดว่ะ ตำแหปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่นี่นี่ แล่นตำนะแข้ง
อยู่นอกแห
นอกแหบ่ โอ้ แล่นตำนะแข้งเขาตึกตักตึกตักอยู่นี่ บอกแล้วว่าแหน้อยสิขาของไง แล่นตำนะแข้งเขาปึ๊กปักปึ๊กปักดู จักสิเป็นปลาค่อหรือปลาโดนะ ตัวของบ่ได้ใหญ่ปานใดนะ อย่าบางตัวสิบางสี่ห้าขีดปลา แต่ว่าต่ำแฮง ห้องท่านเอ็นพาเข้าไปแบบนี้ เฮามา
เจอของข่อยสิ ดึงแหงงอกงอกงอก
ดึงแหวะ ปลาโดแล้วมักดึงแห
โอ้ย ขาดเถอะ
เสียงมีอีกอยู่ทางนั้น ปลาหลายครับผม แต่ว่า อันนี้ปลานวลจันทร์ครับผม โอ้ ดึงแหงงักงักปลาโดบ่นี่ ต้องใช้ปลาโดอะอยู่ในแห เอานี่ครับผม ปลานวลจันทร์น้อยหลายหลาย เอาเอาครับผม หมายนี้เป็นคลองธรรมชาติเด้อครับเด้อ มันมาแต่ไสบุ ปลานวลจันทร์ <laughs> มื้อนี้ปลาโดสีแหหลายคนแล้วครับมื้อนี้ อันนี้ปลายังวะนี่ โอ้ ลงมากับปลาตองเลย เขาสิบ่ได้ยับ นี่มันผีว่าวะ เขาจับบ่ได้อยู่ได้ปลาตองนี่ แหมันแหได้ลังสีตรงนี้เอ้ย <laughs> นี่ครับผม ปลาหลายอยู่ครับ ลงมาก็จับเอาเลย เขาผ่อนบ่มีแนวมาใส่นะ โอ้ย
เอานคร
ปลาในแหเฮาแล่นปุกปักปุกปักปุกปักอยู่ <laughs> จักปลาโดหรือปลาค่อเด้อ เฮาเราบ่กล้ากลุ่มมัน
นี่ใส่ว่าตัวไหนวะ
โอ้ ลงมากับพ่อปลาตองอีกเลย ปลาตองหลายแต่แท้ ปลาตองแหนบหลายหลายครับ
โอ้ ปลาสูตรนี่บ่ดอก
นี่ปลาตองแหนบกะ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม
นี่แหละปลาดอง
ไป
นี่
โอ้ ขนาดดองฮะ โชว์ด้วยฮะ
นี่ดิ
ปลาสูตรด้วย เคยของแม่นมันอันบีดขึ้นมาทั้งเทิงหน่อยไหม
เป็นพ่อ
นี่ของแท้อยู่ในแหเฮาพี่ ต่ำปึ๊กปักปักไปทางใดเลยวะ
เห็นเบิ่งเห็นเนาะ
ปลาโดนี่ ไปใส่ละ สูตรมันอยู่หนึ่ง ปลานี่บ่มุดตมเด้อ ปลาอันนี้มุดตมบ่เป็น <laughs> แล่นขึ้นมาตั้งแหอย่าง แล่นขึ้นมาตั้งแหอย่างเดียว ไปใส่ละ ตามขา เฮาปักปักปัก เฮาอยู่นอกแหได้นะ เฮาตีนลูบๆ เข้าไปสิ <laughs> บ่กล้าไปบูมัน
โอ้ย ตายลุ่น บ่ได้หาหยัง มานแต่ไปสูตรเว้ย
เฮ้ย เอาแต่สูตรหั่นละ เข้ากับมันแต่ปลาตองได้นะ นี่แต่ปลาตอง
ยกเอาใบนี่ต้องถูก
แต่ว่าน้ำหางหมุนอยู่ในแหนี่แหละ นะฮะ นี่ก่อน คือว่าหาเบิ่งหม่องมันขาดแล้วยุ่มไว้นะ
โอ้ย แต่ยุ่มมันแห่หั่นล่ะ
มึงเอาพื้นกูนะลงนะ
โอ้ย มันก็อัน
ศอก
อุ้ย 6 ศอก 5 ศอกนี่ก็เอาเถอะ
นี่ครับผม ปลาตองหลายขนาดเลย ไปใส่นอ ตัวมันตำขาปักปักปัก เลื่อนเป็นปลาคอบ่วะ
หวาน
เต็มคาราเบล โด่งเด้งโด่งเด้ง
อ่ะ อย่ามัน
ลอกล่อปลา
เพราะว่ามันออกกัน มันบ่ได้ออกปองขาด เพราะว่ามันออกปองขาด คันว่าฮูขาดมันหลายฮะ
โอ้ย บ่ให้เว้า
เออ
นี่คู่ตีน
มันออกปองขาดแล้วมันบ่ได้อันตำแหขาดดอก เอา คือบ่เห็นแล้วตัวมันตำขาปึกปักปึกปัก
ขาดแล้ว
โอ้ย อย่าขาด โอ้ย ตัวซ้ำนั้นดึง แหเฮาบ่ขาดย้อนนี่เด้นี่ ไปใส่เลย โอ้ ปะโดนี่ หญ้ากากสากคือ อายุคือน้ำหางหมุนสองสัตว์วะ
ตัวนั้นน่ะบ่
บ่โดน้อยตัวนั้นแหละ หัวแหลมๆ นี่ เอาขึ้นจากน้ำปุ๊บก็ตายแล้วได้เพิ่นนี่ เว้ย บ่แม่นเด้ หัวบ่แหลมแหม คอได้นี่
อย่านะ
เดี๋ยวดิ มาแล้วครับผม ของใหญ่เรามาครับ
น่าจะรุ่นนี้น่ะ น่าจะกว่าของเรา
ปลาบ่เนี่ย
แกลากใส่เลยได้
นี่เด่นปลาตองอีกตัวหนึ่ง
พอจะเอาพื้นนั้นลงมา
เออ แกลากใส่เลย เบิ่งครับ กำขึ้นเทื่อละสอง เทื่อละสาม ปลาก็เลย นี่หัวฟูเลยปลา ตังมีพ่อของไงครับผม ขึ้นมาโชว์แล้วนี่ ตั้งกล้องให้แล้วนี่
ตัวบ่ได้ใหญ่ปานนั้น
เนี่ย เห็นวะ ไหน ปลายังนี่ ปลานวลจันทร์
ฮะ
นวลจันทร์
แม่นี่
เออ
คือสูงนี่จ้ะ
นวลจันทร์ ซูนปลาใหญ่ในแหครับผม แต่ว่าจักสิเป็นปลาหยัง แหอยู่ไสวะ ตัวใหญ่เด้
ตัวอยู่บ่
เออ
ตัวอยู่บ่
ปลาค้าว
ฮะ
ปลาค้าวใหญ่
จักโล
<laughs> บักใหญ่ ว่าอยู่น้ำหางหมุนลิ้ว
ได้แล้วบ่
เหลืออยู่นำเฮานี่
เออ
เฮาจับทันได้อยู่เถอะ
มาดิ
ปลาค้าวใหญ่
ปอด
เงี้ยหาย
อยู่งมเอาได้
หาไหม หาไหม
บ่ดี
โอ้ ได้หอบแหได้รุ่นนี้เถอะ
จะกะจักโล
โตปลาให้บ่ขาดละ 4 โล
ฮะ
เออ
ว้า โอ้ย
3 โล ประมาณ 3 โล ปลาบ่ถึง 4 ดอก
จ้ะ สอง
ฮะ
สอง
แม่นวะ
บ่เพิ่มบ่ฮอด
บ่ฮอดนี่ เข้าโรงพยาบาลปะตอง มันมึนๆ นะสูตรที่แรก เขาบ่ได้คิดว่าสิมีปลาขาว
โอ้ ปลาอยู่ข้างใน
โอ้ย 2 โลบ่วะ
โล 5 ไป
ปลาขาวใหญ่ครับผม ถือปลาขาวเสย <laughs> ของแท้ ของแท้ บ่อนคือบ่ได้เฮกบ่ได้วะ
โย เห็นว่าปลาดูค่อยก็ได้ นี่ส่วนละปลาน้อย
มาอีกแล้วครับผม ปลาใหญ่ครับ นี่เซียนกอบครับผม เป็นคนเอาขึ้น โอ้ย ปลาขาวครับผม ปลาขาวใหญ่คู่กับตัว
น้อยไปส่วนแม่
ที่แรกครับผม โอ้ ได้การ ได้การ เอา มัน ตัวที่สองครับผม ปลาขาว อ่ะ จับโชว์ด้วย เอ้ย นี่การ ได้การ
ไหน
ปลาดู
กูปากมันบ่บุ้ง
ปลาใหญ่อีกแล้วครับ ใหญ่เท่าไหร่นี่ อ๋อ ปลาโดอีกแล้วครับผม ตัวที่สามแล้วครับ ปลาโดนี่ โอ้ย นี่แล้วมันขึ้นกบ
เนาะ
ซื่อๆ นะ
แม่นแม่นแม่นครับ ย่ำเฮา เออ มันขึ้นกบ
ตัวนี้กูได้นะกัน
มีปลาไผ่อยู่ในแหครับผม แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเป็นปลาหยัง เอามาลองเบิ่ง มันไผ่อยู่นี่ได้น้องหนึ่งเนาะ
ฟาดที่ผมมีอะ
เนาะ คือบ่เห็นแหซะ
ปลาแหเข้าไปนั่น
ฮะ มันไผ่อยู่นี่อยู่บ่วะ
เออ นี่น่าจะ
แม่นไผ่อยู่นอกแหบ่วะ
ตายห่า ไปนอกแห
คือบ่เห็นซะ ปลาไผ่ออกแหบ่วะ เออ บ่ได้เห็นเด้อ งมมึงเด้อนาย เว้ย บ่ได้เห็นนะ กัดแหขาดบ่เฮ้ย แหมันย่อนหม่องเดียว มองตั้งแต่หม่องที่มันไพ่นี่นะ โอ้ นี่เห็นแล้ว ปลาค่อใหญ่บ่วะ คือตัวใหญ่เถอะวะ ปลาโด โอ้ย ปลาโดอีกแล้ว หัวแหลมแป๊ดเลย ตัวซ้ำกันนะครับ ตัวขึ้นนั่นละ
ทันแล้วบ่
ทันแล้ว มันสิตายแล้ว
มันบ่ตาย
โย มันไพ่บุบๆ อยู่เนาะ ระวังปลาค่อใหญ่บ่แม่นปลาโด โอ้ ปลาโด <laughs> หลายอีหลีอยู่ ปลาโดอยู่นี่ หัวแหลมปิด เอ้า ปลาค่อนะ เอ้า จับเบิ่งคือหัวแหลมๆ วะ นี่ครับผม ปลาค่อใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ หัวแหลมๆ ว่าเป็นปลาโด กลับมาแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานครับผม อาจจะบ่ได้ถ่ายทุกช็อตครับผม เพราะว่าโทรศัพท์ฮ้อน มันนั่นบ่ทำงาน <laughs> อากาศฮ้อนหลาย โทรศัพท์ฮ้อนเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกช็อตครับ มื้อนี้มีที่เด็ดครับผม ปลาขาวครับ มื้อนี้ฮอดบ่ได้ล้างตนล้างตัวครับผม ขึ้นมาแล้วก็ฟ้าวมาเลยนะครับ ปลาขาว ตัวเฮาได้นี่น่าสิใหญ่กว่า ตัวเฮาได้น่าสิใหญ่กว่าหมู่นะ เออ สูสี
เลยบ่ เล่นไหน
ซ้ำเดียว ตัวนี้น้อยกว่าหมู่นี่วะ โอ้ นี่ครับ ปลาขาวสามโตครับผม <laughs> ยังหมานเลย แล้วก็มีพวกปลาโดครับผม ปลาโดนะครับ นี่ ปลาโดคลอแคละ เดี๋ยวเฮาสิเอาปลาออกมาคัดเลือกแล้วก็แบ่งปันกันครับผม ครับพี่น้องผม ปันกันเสร็จเรียบร้อยครับ ปลาได้อยู่แล้วครับผม 7 โล 8 โล เกือบๆ 10 โลครับผม หนักอยู่ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผม เมื่อยแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ